สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น Trade recap ICT Concept นะครับ ก็วันนี้ ผมได้เทรดไปแล้วก็มา journal ให้ทุกคนดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา trade recap กันว่าผมจัดการอะไรไปบ้างนะครับ หลังจากมีข่าวนะ โอเคครับ เรามาดูวันนี้ผมเทรดเอ่อ ยู เอส ห้าร้อย ไปนะครับ เมื่อวานเป็นวันพฤหัสนะ โอเค เราจะดูใน time frame week กันก่อนนะครับ time frame week เนี่ย เราจะเห็นว่ามันขึ้นมาที่ fair value gap ถูกไหม ปุ๊บ เสร็จมีการ respect candle นะครับ กลับเข้าไปใน range เสร็จ week เนี่ยครับ มันมีการขึ้นมา test ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ rejection block นะครับ ที่ผมวิเคราะห์เอาไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะ แล้วก็ ซูมมาใน time frame day ครับ อ่าตอนนี้ที่เราเห็นนะ มันคือ Tuesday ทำ เป็น high of week ถูกไหม มันจะเป็นเขาจะเรียกว่า classic expansion week นะครับ ก็คือ วันอังคารเนี่ยทำ high of week จากนั้นก็มีการ expansion ลงมาเพื่อลงไปสู่ พี ดี แอล เอ below the market space นะครับ ก็คือว่าจะลงไปหาจุดที่เป็น พี ดี แอล เอ ที่อยู่ต่ำกว่าตลาดนะครับ เพราะผมเห็นว่าวันอังคารเนี่ย <coughs> ทำ high of week อย่างนี้นะ วันพุธเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีการ drop down ลงมา take out low ของวันอังคารนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะไปจัดการในนี้ เออลงเดียวก่อนนะครับ เห็นว่าวันพุธเนี่ย take out low ของวันอังคารนะครับ ปุ๊บ ปิด outside of the range of วันอังคารนะครับ ซึ่งเรา bearish ถูกไหม แล้วก็ผมดูดอลลาร์เนี่ย ดอลลาร์แล้วก็แบบ bullish ไง เรา bullish ในดอลลาร์อยู่นะครับ จากนั้น ผมก็เปิดมาวันพฤหัสครับ รอให้มันมีการทำ Judas swing ขึ้นไปนะครับ ไอ้จังหวะที่มัน Judas swing ขึ้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในไหน แต่ว่าวันนี้มันคือ Fed Powell speak ถูกไหม ไอ้วันพฤหัสเนี่ย เออ เป็นข่าว Powell speak นะครับ แต่ทีนี้ผมก็จะรอเล่นช่วง พี เอ็ม session นะ ผมจะไม่เล่นช่วงเช้านะ เวลามีพวก Fed เขาเรียกอะไรนะ Fed Chair Powell speak อ่ะ เออ ผมจะไม่เล่นช่วงเช้านะครับ เราจะลงมาดูกันว่ามันมียังไงบ้างในนี้ อันนี้นะครับ นี่คือ Market Structure ของทาง ICT Concept นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็ เข้าระบบเทรดพอดีนะ คราวนี้ดูคลิปแปล โมเดล สองพันยี่สิบสอง แล้วเดี๋ยวรอใจเย็นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกเรื่อง Market Structure ให้นะครับ เราจะเห็นว่า ตรงนี้ครับวันพุธเนี่ย มันลงมา take out เอ่อ long term high ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง native weekly daily ผมก็ bearish ไง แล้วเสร็จพอ drop ลงมาใน หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมรอรอไอ้โทษครับ long term <laughs> long term low ไม่ใช่ long term high long term high ก็ถูก take out ไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ยิ่ง bearish นะครับ แล้วเป้าหมายของผมก็คืออะไรครับ ก็คือ sell side liquidity ตรงนี้ แล้วก็ไอ้ข้างล่างเนี่ยครับ มันจะมี fair value gap อยู่ด้วยนะครับ โอเค จากนั้นครับ ก่อนที่จะเข้า พี เอ็ม session นะครับ ผมก็จะมาเปิดกราฟดูแล้วว่า order flow เป็นยังไงนะครับ institutional order flow เป็นยังไง order flow นี้เราดูยังไงนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ order flow ก็คือว่านี่คือจากปากคุณไมเคิลเองเลยนะครับ ก็ก็จะดูที่ สมมติว่าเรา bearish ถูกไหมฮะ ไอ้แท่งที่เป็น up close candle นะครับ มันจะต้องไม่ผ่านนะครับ ราคาจะไม่ต้องวิ่งผ่านขึ้นไปนะครับ จะต้อง respect อย่างเช่นเส้นสีเหลืองนี่ครับ ที่ทุกคนเห็น expansion ลงมาใช่ไหม take out short term low ปุ๊บ ขึ้นมา respect order block นะครับ expansion ลงไป take out intermediate term low เสร็จ ราคาขึ้นมาที่ order block เส้นสีเขียวตรงนี้นะครับเป็น order flow นะฮะ จากนั้น respect ลงมาอีก แสดงว่า order flow อะไรครับ มัน respect order flow ครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมมั่นใจว่า โอเค เราจะทำการเล่นหน้า short ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ order flow เหมือนกันนะครับ เป็นการ support bearish order flow โอเค เราจะ drop ลงไป เอ็ม สิบห้า นะฮะ จะเห็นว่าช่วงเช้านะครับ มันขึ้นมา sweep Asia High ถูกไหมฮะ เป็น important liquidity นะครับ sell side แต่จริงผมชอบอันนี้มากกว่าครับ ไอ้ high ตอนสี่โมงเย็นนะครับ high ตอนสี่โมงเย็นนิวยอร์กนะครับ ไม่ใช่สีใส sell side โอเค on the left side อันนี้สีแดงนะครับ โอเค sweep sell side ถูกไหมในตอนเช้า จากนั้นก็ราคาลงมาที่ rejection block อันนี้นะครับ มันเป็น เอช หนึ่ง rejection block แหละ ถ้าเราดูกันนะครับปุ๊บเสร็จราคา พอ Fed Chair Powell speak นะครับ ราคาก็มีการผันผวนอย่างหนักนะครับ เป็นทำ Judas swing ขึ้นไปเลยครับ take out high ของ ไนน์ เอ เอ็ม นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้เทรดนะ เพราะว่าผมจะรอเทรด อ่า lunch hour นะครับ หลังจาก lunch hour ไปก็คือเวลาบ่ายโมงนะครับ ผมก็จะเทรดนะครับ ราคาขึ้นมาที่ order block มีการ rejection กลับลงไปนะครับ จากนั้นครับ จริงๆอ่ะผมจะรอให้ lunch high มีการ run out liquidity นะครับ ซึ่งผมก็ดู สาม ตัวเลยนะ เป็น ให้มันมี S M T divergence ตัวไหนบ้างนะครับ ก็จะดูทั้งหมด สาม ตัวเลย ตั้งแต่ S and P ห้าร้อย เอ่อ ยู เอส ร้อย นะครับ แล้วก็ดาวโจนส์นะครับ ซึ่งตัวที่ผมเจอเนี่ย ก็เป็นดาวโจนส์ครับ ดาวโจนส์มา sweep high ของเอ่อ lunch hour นะครับ การ sweep เสร็จตัวอื่นเนี่ย มันไม่มีการ sweep ครับ จากนั้นผมก็จะ drop ลงไปใน เอ็ม ห้า ครับ เพื่อรอให้มันมีการปิดเป็น down close candle ใน เอ็ม ห้า นะครับ พอมันมี down close candle ใน เอ็ม ห้า แล้วเนี่ย และแถมมี S M T divergence เนี่ยผมจะ drop ลงไปดูใน เอ็ม หนึ่ง นะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตรงนี้ครับ S and P ห้าร้อย เนี่ย ราคามันขึ้นมาที่ fair value gap นะครับ เวลามัน rebalance เนี่ย every ทุกๆ ครั้งเวลาราคามีการ rebalance fair value gap นะครับ มันจะกลายเป็น มันจะมักจะเกิดเป็น intermediate term high นะครับ ซึ่ง intermediate term high เนี่ย มันไม่ควรถูก take out ไปนะครับ ถ้า intermediate term high ถูก take out ไปแล้วก็คือ เราอาจจะมองผิด หรือถ้าเกิด narrative เราถูกเนี่ย เราอาจจะรอให้มันมีการ market structure shift อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ confirm นะ ตอนนี้ครับ พอมันสร้างเสร็จปุ๊บมีการ market structure shift ลงมาแล้วนะครับ ซึ่งมันมี fair value gap อยู่ข้างในด้วย ตัวนี้ก็เป็นจุด enter ของผมนะครับ ที พี หนึ่งผมออกตรงนี้นะครับ ที่มันเป็น fair value gap อันนี้ครับเนี่ยนะนี่ fair value gap อันนี้ครับ ใน เอ็ม วัน นะครับ ก็ตามโมเดล สองพันยี่สิบสอง นะ แล้วก็วัดสวิงนี้ขึ้นมาถูกไหม ในโซน discount เนี่ยจะเป็น ที พี หนึ่งของเรานะครับ internal range liquidity เนี่ย ตรงนี้ ที พี หนึ่ง แล้วก็ ที พี สอง อยู่ที่ lunch low ตรงนี้นะครับบูมแต่ถ้าเกิดใครที่กาวๆหน่อยก็ <laughs> นี่เลยครับ sell side ที่เรา mark เอาไว้แล้ว แต่ผมไม่กาวผมพอแค่นี้แหละไอ้นี้ก็เยอะแล้วครับ เออนะส่วนถ้าเกิดใครที่มีเข้าดาวโจนส์เนี่ยก็จะ เป็นไปตาม setup เราเลยนะครับ ก็ได้หนึ่ง อาร์ อาร์ หนึ่งต่อเก้าเลยครับ ถ้าเกิดเข้าดาวโจนส์เนี่ย อืมครับดาวโจนส์ใช่ไหมนี่ครับ เต็มเต็มรูปแบบเลยครับ sweep lunch high market structure shift ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มี fair value gap enter ครับทำให้มั่นใจใช่ไหม market structure shift อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ fair value gap ทีหนึ่งนะครับปุ๊บถ้าเข้าตรงนี้ครับ R หนึ่งต่อเก้าครับ เออ ครับ โอเค ใครเป็นเหมือนผมบ้างครับ <laughs> ตัวที่เข้าวิ่งไม่วิ่งนะครับ ตัวที่ไม่เข้าวิ่งครับ <laughs> เออ แปลกดีครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาเทรด recap กันเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับใน ไอ ซี ที Mentorship ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ